โอเคพี่บอลพูด
ไอ้สาวชนะ สาวชัว
หืม
ตาย
ข้ามมา
<laughs>
สวัสดีครับ
พ่อเมื่อพลังแห่งการทูทิกเกอร์
พี่ครับ
วันนี้ก็
บนล็อกก็ทำให้มันชนะได้
วันนี้มาเรามารีวิว
อ่าอ่า
อัลบั้ม
สีแดงไม่แค่สีแดงไม่มึง
สุดยอด
คิดได้
รอบไหนก่อน อ่ะโชว์
สุดยอดแล้ว
อันนี้
เป็น
ของไออ๋อของ ไอ จี วัน นะครับอัลบั้ม
ตรงนี้แวว มาเราจะมาเริ่มแกะกันเลย
อันแรก เดี๋ยวกูออกเสียงผิดเลยมันอ่านว่า One Reeler Act สี่
เอ อ
Act สี่อืม
นั่นแหละ ปุ๊บ อุ้ยกลัวกลัวบ้ามเสีย
อันนี้นี่ ซีนซีนหนึ่งซีนหนึ่ง เสียเดี๋ยวให้ให้ผิงซื้อให้ใหม่
ไม่เอาไม่มีตังค์ แพ็กก่อน นี่คือบัมของพี่บอลไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้
ครับ
ไปสวย
เดี๋ยว
พีมาใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะจำวันพีไม่ได้ เพราะว่าสั่ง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 ไว้แล้ว
โอเคเอาเป็นว่า
แต่ว่าไม่ใช่แข่งมึงมึงว่า
ก็ลืมแล้วก็
พีจน
ไปแล้ว ได้เด็ก
ตอนตอนตอนได้มายังยังไม่ได้แกะ
ไม่ไม่มึงคุยกับไอ้ต้า
ลืม
อืม ก็คือพีจนลืม
เราเชื่อไหมที่มึงคุยกัน
ได้มา
ไม่ว่า
อ๋อสั่งเหรอ
ไม่มันคุยมันคุยกับ
ไปไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
กูมันคุยกับเออมันคุยกับไปนั่นแหละ
ใช่ใช่ อันนี้มาแกะก่อนไหม
อ๋อสไปเหรอ
โอเค
ฮะไปแหละ
เราแกะแล
ไม่ได้ส้ไปเหรอ
ว
สไปไง
เฮ้ย
ที่มึงเอา
สวย
สวยว่ะ
มึงเอาทาจิที่นี่เอาสไป
เฮ้ยสวยมาก สวยมาก
ต้าเอาเมกาใช่ไหมกูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูยังรู้เลยเนี่ย
โอเคเราจะมา unbox กันนะคะ
รอคาต้าเมกาคุย
กูเดาได้
ขอใกล้ๆกล้องอีกที
ไม่รู้เรื่อง
กูเดาเก่งไหม
เอ้ยเสียว
พี่พี่เราที่หมวก
เอาที่เดา
เราไม่ได้ตอนไหนวะ
มั่วคืออยู่ดีพูดขึ้นมาเดานี่นี่พูดบอลอย่างนี้
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อต้องโทรบอลยอก่อน
คือ
เงียบ
คือพลาสติกมัน นิ่มพอกดแล้วมันเข้ากลับเข้าไป
ก็เลยกลัวเข้ากล่องมาก
เฮีย
นี่
มึงจะเป่าก่อนหรือมึงจะเปลี่ยนก่อนเนี่ย
สวย
เปล่าแล้วแต่
ครับ
เรียบร้อย
แล้วแต่
จริงเขาต้องมีถุงมือด้วยนะ
โอเค เอาลงมา
เราเก็บเองไม่ต้องมี
อ๋อหน้านี่เลยหน้าคอม
เอฟตูเดียงั้นเหรอ
มือกูครบเลยยี่ห้าใบกูชนะได้สัตว์
อ่า
เราก็จะเห็น
แม่เกลียดแล้วมือมัน
ข้างในก็จะมี
มันแย่
มันเป็น
เกลียดช่างแม่
จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าจะมีสุ่ม member
โอเคเพราะฉะนั้นเราจะมา
เฮ้ยพี่ต้อง
ตรง
แกะสุ่มกัน
ไล่อย่างดี
ตอนนี้เป็น
ยังยืนปกไม่ได้เลยเฮีย
แม่เหล็ก
อ่า
อย่างดี
เป็น magnet นะคะ
โหบุ๊ก
วันเทิร์น
โอ้ย
คาสลี
เล่มสวยมาก
เลิศเลยอ่ะเนี่ยวิธีง่ายๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอโอม
spoil ตัวเองวะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเราจะต้อง
เมื่อกี้ ชุดกูอ่ะ ชุดกูจะเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมแล้ว
ค่อยๆ
กลับมาอีกที
กูจั่วเข้ามาแล้วกูเอาที่จั่วใส่
เปิดเล่มมาก็โดน spoil แล้วเนี่ย
เรา
ให้กล้องเห็นก่อนใช่ไหม
เราจะไม่ให้ใครเห็น
เออมึงโกหกกูก่อนนะ มึงโกหกกูก่อน
เล่มมา
เราจะเห็นก่อน
ให้เดิมเลยเจอสองใบ เรียงเป๊ะเลย
เชี่ยเขามีแต่ใส่มือกันไว้ก่อน
โอ้โห
เปิดเล่มมันดู
อ่า
เฮ้ยมึงใส่ไว้ก่อนนะ
เป็นรูปรวมอันนี้ถ่ายที่ ที่ที่ไหนก็ไม่รู้
นั่นแหละ
มันจำง่าย
ตามนั้น
เดี๋ยวพอมึงเยอะๆกูเริ่มจำไม่ได้กูจะ
ตัวคนแรก
นี
เริ่มใส่
่
อืม
สวย อืมเอาแล้วก็
เขาบอกมึงก็
ก็จะ
อันนี้จะเป็น
ไม่รู้
สวยมาก
แผ่นซีดี
บอกมึงเปล่า
ใช่ป่ะ ซีดีป่ะ
เนื้อกระดาษจะจะด้านๆหน่อย
ซีดีหรือดีวีดี
เป็นกระดาษด้าน เป็นอาร์ตด้านสวยมาก
ตามปกติ อัลบั้ม มา เนี่ยเราก็ดูคนเดียวไม่แบ่ง ไม่แบ่งเพื่อนเพื่อนดู
อ่าเดี๋ยวเราแบ่งอีกทีนะครับมาดูคนเดียวก่อน ทีนี้มาดูของสุ่มว่าของสุ่มได้อะไร
ชวิง
อันนี้
อันนี้คือ
ไม่รู้ว่ามันจำไม่ได้มีกี่แบบเป็น อ๋อ
อะไรอ่ะ
อันนี้มันสแกนลงแอปแล้วก็ไปเล่นได้
นี่ตัวเรื่องมันตัวเรื่องยุคใหม่ เข้าเดินกูเลย
อ๋อ ของมีแอป Universe ด้วย เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันนะครับ มีแอปเพิ่ง เพิ่งจะเล่นได้อ๋อ
เชี่ยอะไรเนี่ย
นี่ครบ
ใช
เชี่ยอะไรเนี่
ครบทุกคน
่
ย
ม้วนฟิล์ม ม้วนฟิล์มเป็น
ต่อไป
ตั๋ว
มันคือตั๋ว
อันนี้ก็คือธีมอัลบั้มมันเป็นเกี่ยวกับโรงหนัง ประมาณโรงหนังอ่ะ มีตั๋วหนัง
ใช่แล้วมีข้างหลังด้วย
มีฟิล์ม
ปล่อยพี่พี่เท
นี่
อ่า
เยเดอร์ ตี
อ่า ต่อไป
ต่อไป
อันนี้เป็น โอ้โห
โอ้โห
โฟ
เป็นโฟโต้สุ่ม
โฟโต้
อ๋อเดี๋ยวปล่อย
อันนี้เป็น ฮิโตมิ
ไม่ได้ดอยดอถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม
โอเคครับ
อันนี้เป็นการ์ด
ทำทำจบแล้ว
ครับ
อ่าสรุปแล้ว
ก็มีของแถม
นี่
เป็นสุ่ม
นี่
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น เอ อาร์ card มันมันมันได้สแกนในแอปได้
แพง
จะเป็นขยับ
โล
ตรงนี้จะแกะ
ขยับ
เออ
อ่า แล้ว
ง่าย
เข้าเธอตัวเองหายหมดอะ
มี อันนี้
ตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้
เทบึมเยอะพอจบเทบึ
ว้า
อ่า
มหาย
ว
มีรูปสุ่มด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปรวม
เข้า
กับหัว
กับ
หรือ
โอเค
โอเคครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเวลาตัวนี้มันใส่เปลี่ยน
อะไร
เปลี่ยนด้านได้
นี่
ใช
ก่อน่ โอ้ย
เฮ้ยผมชอบของป๊อปนี้คือ ตอนอัลบั้มก่อนๆอ่ะ ก็คือจะมีรูปสุ่ม
ถามเท่าไหร่
สิบสอง คนกับรูปรวมอีกหนึ่งรูป
ถามมาเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่กูว่าลง
ผมเก็บรูปรวม <laughs> มันก็เลย ก็เลยได้ไม่ครบ
พอดีว่า
แต่ว่าพอนี้ พอมีรูปรวมมาแล้ว มันก็ได้ครบ
เข้าใจปะ ว่ากูถึงถามว่าพลังเท่าไหร่เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไม่เข้าเลยก็ถือว่า
พี่บอลบอกว่าพอดีว่ามีลูกสิบสอง
เมนทุกคนนะฮะ
โยนข้ามไปจบ
ในทุกคนอ่าโอเคเรามาค่อยๆเก็บกัน
อันนี้สวยนะ ดูแผ่นคือแผ่นเหมือนไอ้นี่แหละเหมือนกับ
ใช่สวยมากมันจะเป็นแผ่น
คล้ายๆแผ่นเสียงอะ
อ่า
feel มันคล้ายๆแผ่นเสียงอะรู้สึก
แวง เราจะไม่มีอะไรในแผ่นโอเค
ส่วนเล่มเราเราคงไม่เปิดทีละหน้า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระดาษมันจะแหก
อันนี้คือ เราจะมาในนี้ใช่ไหม
เราจะให้ดูอย่างนี้
จับครับ
<laughs> ไปเลย
เราจะให้ดูปรึ๊บ
อุ้ย
โอ้ย
สิบกับหกสิบหก
เอ้
สวยมาก ไม่มีฟิล์มข้างในกันอะ
ย
ขี้แวนพลังข้าง
เดี๋ยวใจเย็น
มากๆนะ
นี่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 
อืม
นี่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 ด้านหลังด้าน
ต้องลอง
แวน
หลัง
เออ
มีฟิล์มข้างในอีกอันนึง
โอ้ยเลิศ
จะคิดตั้งแต่ต้นเมื่อไหร่คิดตั้งแต่ต้นเมื่อไหร่
เลิศมาก มา
ของในสวยมาก เราเอานี้เก็บก่อน
ผ่าน
อันนี้ต้องเก็บก่อนเพราะฉะนั้น
ของแถม
นี่ครับผม
ของแถมวางแล้ววางหนังสือ
แถมวางและวางหนังสือ
อ่าอันนี้
และ หมดกับอัลบั้มแรก
ซี ซีนหนึ่ง
ชื่อ
อ่า One Reeler Act สี่ ซีนหนึ่ง
นี่เปล่า
Yeah
สั่ง cut ครับ
นี่ไง
ก่อนแบบนี้ไงซีนหนึ่ง cut ต่อไปซีนสองซีนสาม
โอเคอ่ะคัดอ่ะคัดเองโอเค
เหมือนกับเหมือนกันไหน
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมอะ
ไม่เอากลัวเข้าบ้าง
<laughs> ไม่เข้า
ไม่ใช่ของหนูนะ
ดูดู
ดูเจ้าของดิ เจ้าของเอาคัตเตอร์มาแล้ว
เขาของมันเขาของมัน
เจ้าของเอาคัตเตอร์มาแล้วอะคือกลัวเขาบ้ามาก
โลกก็โลก
เราจะไม่เสียดาย bubble แม้ bubble มันจะใช้ได้ก็ตาม
พัทวันมากับ
อันนี้น่าจะเป็นของแถมสำหรับคนที่สั่งทั้งสามบั้มในรอบ
อันนี้เป็นของแถม
นี่เริ่มเป็นเริ่มแล้วเริ่มคิด
ในในรอบเดียว
คาดว่าน่าจะสุ่ม
เยอะไอ้เหี้ย
สามห้า
หรือเปล่า
ไม่รู้สึกจะเป็นเป็นเซตเลย โอ้โห
โอ้ my god
พัทวัน
ไม่สุ่มไม่สุ่มครับ
photocard
มากับ
ไม่สุ่มนะไม่สุ่ม
ไม่น่าสุ่มนะ
กราฟิกกันนิดนึง
ฮะ
ให้กล้องดูก่อน คนค่อยดูคนเราค่อยดูทีหลัง
photocard แหมอุ๊ย มีลายเซ็นด้วย
ด้านหลังมีลายเซ็น
ว้าว
เข้าเลย
สวย
งอเรือเอ้ย งงกล้องว่ะ
เป็นคลิปแรกเลยคลิปแรก
เรียงเรียงเรียงอันนี้เรียง
อ๋อ
น่าจะครบทุกคน
ใช่
ชิง
น่าจะครบทุกคนนะ ช่วย โอ้ยน่ารัก
ถ้าแกะอันนั้นไม่พังๆกันนะ
แล้วก็จะค่อยๆมาแกะอันนี้ก่อน
นี่นี่ อันนี้เราเข้าเวลา
พอนะ
เดี๋ยวดีกว่าหา
เวลาเป็นประโยชน์ในการโชว์
จ้ะ
ครบไม่ครบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทันไหมทันไหม ใกล้ครบแล้วนะ
ไม่ทันก็ต้องทัน
อีกสองคนนะครับ
ไม่ทันก็ต้องทันทันแกะแล้วเรียบร้อย
สามยี่สิบสามยี่สิบสามสองหก
โอเค โอเค มา
ต่อไปเป็น
ต่อไปจะเป็น
X ทู ถึง X สอง อันนี้ก็คือ
One Reeler Act
เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายถ่ายเป็นข้างนอกบนภูเขา
two
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ดูเหมือนหนังสายลับอะ
เหมือน อ่าอันนี้จะเป็นสตูดิโอแบบ
อ่ะ
เขาเรียกว่าไงดีอะ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้อะแอมแอมเหมือนหนังสือโอ
อันแรกเราส่ง้
my god
ส่งอันนี้ดูก่อนนะครับ ใครเอ่ย
แวง
เชน
อู้ น่ารัก
สิบหก
ใส่กับเก็บเก่า
โอเค ต่อไป ข้างในก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรแง่ๆติด
มันมีแง่ง
ได้ไหมเนี่ยขอบนั่นกระดาษโอเคเข้าละ
มันมีแง่แง่ง มันมีแง่แง่งตรงนี้
เข้าละเข้าละ ได้ละ
โอเค
ต่อไปเริ่มครับ
ต่อไปเราก็จะมาดู photobook กันนะคะ
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้มึงก็เห็นอยู่กูเช็คอะไรอยู่
เหมือนเดิม
สองชุด สอง
อันนี้วางไว้ก่อน
เราจะไม่ spoil
ไม่ถาม
spoil ไปแล้วอะ
ไม่เอา
ตัวเล่ม
ไม่เห็นเลยที่กูให้ดูอยู่เลยกูบอก
มี
เราก็จะมี
ว่าออกข้างอยู่เลย
เดี๋ยวนะ
เหมือนเดิม เป็นฟิล์มนะคะ
เขาซื้อสีอะไรไปมั่ง
เออ
จะเป็นฟิล์มเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย กูงงปล่อยทำไมวะมือก็เยอะกูบอกมือก็ไม่ได้น้อยนะ
ดูบิลที่เขาซื้อเลขอะไรมามั่ง
อะไรนะ
ดูบิลที่เขาซื้อเลขอะไรไปบ้าง
อันเนี้ย พลาดเอง
ซื้อสิบกับยี่สิบไปด้วย
จะได้เอาเลขอื่นให้เขาไป
ปล่อยแล้วมันก็ปล่อยให้จบ
สิบกับยี่สิบอย่างละ
อันนี้ก็จะเป็น
โอเคดู
หนึ่ง
โอเคโอเค
กูบอกกูงงว่ามันจะ
ดู photo ก่อน
เป็นม้วน
รู้มือทำไม
เหมือนเดิมนะคะ
มันน่าจะได้เสียงเลย
สีอะไรวะสิบกับยี่สิบอะบอก
แล้วก็มี Universe เหมือนเดิม
สีขาวใสกับสีชมพูอ่อน
เดี๋ยวค่อยไปสแกนว่า
ยี่สิบขาวใสสีชมพู
ใช่
ได้อะไร
อ่อน
ผู้หญิงใช่ไหม
คาดว่าน่าจะเป็นบัม
อุ้ยอุ้ย
มึงปล่อยมือเอง
เพลงอ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเหี้ยมึงปล่อยมือเอง
ลืมไป
ต่อไปก็
อันนี้
จะมีสติกเกอร์ แล้วก็จะมี
ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อชื่อคอนเซปต์ของแต่ละชุด อันนี้ก็จะเป็น
ว้าว
อันแรก Color of You อันนี้สองเป็น Becoming One แล้วก็ Stable
yeah
ตั๋ว
อันนี้จะเป็นตัวเหมือนเดิม ส่วนสุ่ม
การ์ดสุ่มสามใบ
นั้น
พอพอ
รู้สึกผมยังไม่เคยสุ่มได้มินจูเลยอะ
แล้วก็
ตั้งแต่วันแรกไม่เคยสุ่มได้มินจูเลยในเรื่องจริง
ความนี้ต้องได้
<laughs> เลย
แล้วก็ลูกสาวนี้คนนึงวันยอง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น
แผ่นเสียง
แผ่นเหมือนเดิม แต่สีก็จะเปลี่ยน
ไปนี่ไปแล้ว
โอเคครับ ต่อไปเราจะมา
เล่มตัวโลก
spoil photobook กัน
นิดนึง
เออกูบอกคีย์บอร์ดได้
นิดเดียวนิดเดียว ให้ดูนิดเดียว
ไปเจอการ์ดแค่เดียวไปห้ามการ
ว้าว นี่เป็นรูปรวม
ไม่เคยเจอ
อ่า
ประมาณ
เดี๋ยวบางครั้งนะ
อ่
ทีม
ประมาณนี้ครับ
า
บอกไม่เอา
โอ้โหเปิดแล้ว
เราเราจะไม่ให้มันแหก
ครับก็ประมาณนี้
โอเค
เพราะว่า
ก็
อืมเล่มมันเป็นแบบ
การ การ
กาวฝั่งกาวแบบ
มันแค่บอกว่าไม่ชอบ
ใช่
กลัวแหก
เรากลัวแหก
ไม่ต้องการ
เพราะว่าคนเก็บอยู่นี่
หรอ
โอเค แล้วก็จะเสร็จ
อันสุดท้ายละ
อีก หนึ่ง
ก็จะเป็น
อัน
X สาม
อีกสามขอคัตเตอร์หน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่อยากให้พี่บอลแกะแกะซีลแล้ว เพราะว่า
กลัวไหม
กลัว พี่บอลแกะอันตรายมาก
ถ้าแกน่ากลัวมาก
แต่เราก็แกะไม่ออกไม่ใช่ เก็บคัตเตอร์ ใช่ไหม เรา ก็จะแกะพลาสติกออกก่อน นี้
อันนี้บอกเลยว่าเลือกเลือกสีแบบสีหรูมาก
อันนี้ก็จะเป็น
ซี
วัน
ซีนสาม
เออว่ามึงรวมไม่เครียดเรื่อง
อันดับแรก
อันนี้จะเป็นซีนสาม
อันดับแรกส่ง
ตรง อ่า
อ่า
นี่น้อง
นะครับ เดี๋ยวนะ ใบแรกเราส่งให้ใครแชวอนโอเค
อันแรกเราได้แชวอน
โอเค แชวอนในแล้วก็ซีนสองเป็นเยนาซีนสามเป็นเฮวอน
โอเค ไปซีนนี้เราจะมาดู photobook กันก่อน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดู spoil
ไอ้ยูขอซองเล็กสองอันดิซองยา
โอเค
ซองยาเล็กสอง
เยอะมึงลืมไปกระทั่งการเล่นนี่ รอกำลังแหวน
ปัตตานีนี่สักประมาณกี่วันถึงขนส่งวะ
ไม่ชัวร์พี่
ผมส่งอะไรวะ
โอ้โห นี่เป็น เอ็ม วี ก่อน
มันยังไม่เข้ามา
เออ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าอะไรมันยัง
แหวนได้แค่
ยังชำระ
เห็นว่าเห็น
นี้เลย
นี
ไม่สำเร็จอ่ะ
ไหมกัน่
เห็น
อยู่ฝั่งนี้ก็เลยยังมันยังไม่ได้ส่งให้เรา
น่ารักกับลูกสาว
ตีแวน
โอเคอันนี้ก็
คือกำลังรอเหรอ
วันเดียวก็จะเช็คก่อนใจเย็น
แล้วเราก็มีฟิล์มเหมือน
กำลังรออยู่
นี่มาเป็นเบิ้ลเลย
เดิมค่ะ อันนี้เป็นแชวอน
ก็ หลังจาก
ได้อยากได้โล
หลังจากส่งอ่ะ
อ๋อ
นี่นอน
ก็หนึ่งถึงสามวัน ตอนนี้พิเศษเปล่าวะ
แล้วก็ อันนี้
ต่างจังหวัดเปล่าวะ
เหมือนฟิล์ม
ต่างจังหวัดแล้วไม่ใช่นี่
เหมือนเดิม
เอ๊ะ
ยะลา
โอ้
ยะลาปัตตานี
อันนี้เป็นโปสเตอร์
อ๋อไม่ใช่ตรงไหน
เอ๊ะเขาใส่มาข้างในเหรอ
ใช่เมื่อกี้มึงไม่ใช่
แต่ละ
อ๋อ
ยะลาปัตตานี
อันก็จะไม่เหมือนกันของแถมแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน
เออใช่มันเห็นไม่เหมือนกัน
อันแรกเป็นอะไรนะ
ประมาณหนึ่งถึงสามวันหลังจากส่ง
จำไม่ได้
อ้าว
แล้วกัน
อันที่สองจะเป็นสติกเกอร์
เจ้า ตกเร็วมาก
อันนี้จะเป็น
มันรูป
โปสเตอร์ yeah
โอ้โห
ว้าสวยมาก
ประมาณหนึ่งสามวันหลัง
แต่เขาไม่ได้พับเลย
เขาเหมือนฟิล์มเก่า
จากส่ง
อ่ะ
ไม่ได้พับใส่ข้างในเสียดายเหมือนกัน
ถ้าส่งพรุ่งนี้
เสียดายอ่ะ
มันเป็นโอนปลายทางหรือไป
โอ้โห
โอ้โห
ปลายทางหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เลิศเลย
เราดูจะละอะไรของมันอ่ะ
แล้วก็จะมีเป็น
แต่ว่าพับมาแล้วรอยเดิม
ของ Universe เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปสแกนแล้วเราก็จะได้ โอ้ เราได้เพชรนี่เราเล่นกันอยู่
เหรอ อ๋อได้เพชร
เป็นปลายทาง
ดีเหมือนกัน
ใช่ ต่อไป
ปลายทางเดี๋ยวก็เด้งออกถ้าส่งพรุ่งนี้ก็
ก็จะเป็นการ์ดสุ่มแล้ว
ระหว่างวันจันทร์ถึงวันพุธอ่ะ
อ่ะไม่ต้องรู้ละมันบอกชื่อแล้ว
ข้างข้างคือตอนนี้ตอนนี้รู้ตอนนี้รู้
คือยูจิน
ยังไม่เคยส่งได้มินจูจริงๆนะ เอ็น บี
เอ็น บี แล้วเราก็ยังผิดหวังกับการที่เราจะได้มินจู
เฮ้ยไม่ แต่เราไม่แต่เราไม่เคยผิดหวังนะครับเพราะเราเราเมนทุกคนอ่ะ
เพราะเราเมนมินจูไง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเค
ไป โอเค เราก็จะเก็บไว้ที่เดิม
เฮ้ยแผ่นแผ่นยังไม่ได้ให้ดูนะ
ยังไม่ได้เอ่ยไม่ให้ดูแผ่นเลย
ไอ้วิวมึงจดที่อยู่ก่อนมัน
ไม่เห็น
แผ่นฮารุฮารามาก
ทำอะไรดีกว่าวิว พรุ่งนี้กูไปส่งเอง
ฮารุฮารา
กูรู้ว่ากูรู้ว่าเหตุการณ์มึงตอนแรกมารู้มึงไอ้
แผ่นเสียงครับแผ่นเสียง
โอ้มากเป็น
เออ
ดำแดง แดงดำ สวยมากเลย
กูรู้ไง
อืมเอออยากให้เห็นข้างหลังค่ะ
ไป
เป็นกล่องช็อกโกแลตเหรอ
อืม กล่อง
สามอ่ะ
โอเค เราก็จะมาเก็บตังค์
มายังไงเก็บอย่างนั้นโปสเตอร์
เดี๋ยวเราก็จะมาสรุป
สรุปครับครั้งยังไม่เคยได้ยังไม่เคยเปิดได้มินจูเลย
ได้ไหน
มาแอบดูเก็บไว้
ดูออกแหละไว้ไม่อยากเก็บ
ไอ้เบสตรงเมืองใหม่มันมีเปล่าวะ
โอเค
เวสเหรอมี
แปะ
มีใช่ไหม
เรียบร้อย อ่ะ เราจะมาสรุปกันว่าอัลบั้มแรกเรา
เบสจะอยู่ฝั่งไหนวะ
มาเปิดดูอีกรอบสิว่าเรา
อยู่
มาดู
ได้ของแถมอะไร
ว่า
เพราะจำไม่ได้
หันหน้าออกหันหน้าออกจากเคอรี่อ่ะ
ไม่มีเล่นเลย
ทางขวาจะเป็นร้านปิ้งไก่ฮะ
เออมันมีของแถมที่ต่างกัน
เป็นคนความจำไม่ดี
มันอยู่เยื้องทางซ้ายมือติดกับคัสสันอ่ะ
อ๋อติดข้าสัตว์นะ
ติดติดคัสสัน ห่างกันห้องสองห้องประมาณนี้ผมไม่แน่ใจ
แม่งไม่ตน บอกว่าแล้ว
แต่อยู่แถวเดียวกับคัสสันเลย
อ๋อ
เปิดมันส่งสิบแปดบาทเองอะ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้จะเป็น photo
ค่าส่งสิบแปดบาท ไม่เขียนบอกด้วยแถม
เป็น photo
ตัวนี้เองแล้วสุ่มด้วยนะ
อ่า ใช
เรื่องของเรื่องคือสุ่มนะแต่ว่าคือชุดสองชุดสามมันเป็นแบบรวมอ่ะ
่ ใช่
หึ
อ่ะ โอเค
ลูกค้าที่ส่งหนังสือคือเรามาสิบแปดบาทเอง
เดี๋ยวนะ
ไม่
อ๋อ
หัวร่วง
ถูกดูวะ
โอเค งั้นเรามาสรุปกันว่าอัลบั้มนี้ ของแถมจะเป็น
ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่จำราคาไม่ได้ตอนพี
ของแถมจะเป็น
โฟโต้
เป็น photo สุ่มของ member นะคะ
หิว
อันนี้ก็เข้าไปตามไอจีกันได้นะครับ
ชี้ โอ้
ใช่
นี
แรง
สอง X สามอ่ะ
่ อันนี้เป็น
กาดด้วย
photo สุ่ม
ถ้ามึงไม่มีเลียไอ้ถ้ามึงเลียสามใบน้อยกว่ามันบวกห้าพัน
ต่อมาก็เป็น อ่า แอคสอง
สิบแปดยี่แปดสามแปด
แอคสองจะเป็นสติกเกอร์
สองชี้นะสองชี้
ส่วน แอคสาม
นี่รูปไอจีรูปล่าสุด
เนี่ยดู ดู <laughs> ดูโฆษณาลูก แล้วก็แอคสุดท้ายนะคะ เป็นโปสเตอร์
เนี่ย
โอเค
X สองเป็นอะไรนะ
โปสเตอร์
X สามเป็นโปสเตอร์ X สองเป็น
แอคสองเป็นสติกเกอร์
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอเค
จำไม่ค่อยจะได้
เหี้ย
โอเคก็
โอเค งั้นเราก็จบคลิปกันแล้ว บ๊ายบาย
มันเก่งกว่าด้วย
อย่าลืมไปซื้อน้องๆกันมานะ
<laughs>